ไปข้ามแล้วปะ
บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย คาเฟ่ คาเฟ่ปรับปรุงใหม่นะครับคาเฟ่ปรับปรุงใหม่บรรยากาศดีอยู่ นี่ ข้างๆเป็นทุ่งนานะครับ ข้างเป็นทุ่งนา คาเฟ่อยู่ บ้านหนองหลวงครับอำเภอเฝาไร่จังหวัดหนองคายนะครับ อยู่อำเภอเฝาไร่จังหวัดหนองคายเพียละ ภาพ กระบือน้อยสองตัวนี้มาเล่น มาเลาะเล่น จักข้าว มันบ่ได้อยู่ไกลบ้านครับพี่น้องบ่ได้อยู่ไกลบ้าน จะห่างจากบ้านก็ประมาณ สี่ห้าโลนี่แหละครับ สี่ห้าโล คนก็หลาย คนหลายอยู่คน เรื่อยๆครับมองกินกันหลาย อันนั้นก็มองกินกันนะพี่น้องนะตรงที่สร้างก็คือตรงนี้ครับตรงนี้จะเป็น นี่เป็นอ่าคาเฟ่ครับ ซื้อคาเฟ่อยากฮู้บ่พี่น้องว่าซื้อซื้อไว้ยังนี่อยากฮู้บ่ ซื้อคาเฟ่เด้อแดกบ่คาเฟ่ว่าซั่นครับพี่น้องแดกบ่ แดกบ่คาเฟ่ กำลังเล่นชิงช้า เล่นชิงช้าอยู่ สนุกไหม สนุกไหม สนุก สนุกก็ตอบแรงๆดิสนุกอ่ะ นะ
โนโนโนหันไปทางนี้
แน่แน่แน่เดี๋ยวระวังมันจะชนกันลูกระวังมันจะชนกันไม่เอา มันจะชนกัน บรรยากาศดีอยู่พี่น้องเอ้ยมัน เมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งครับเมื่อคืนนี่ ว่านกลับมาตอนโรงเรียนกลับจากโรงเรียน บ้านหนองคายกลับจากหนองบัว วันฟ้าขาด ตก อยู่อุดรครับบ่เห็นทางเลยพี่น้องไง ทางก็บ่เห็นเอียงก็บ่เห็นมืดตึ๊บ นี่ละบรรยากาศ ท้องฟ้าสดใสยามมื้อแลงครับท้องฟ้ายามมื้อแลงสดใสแห้ง เสียงเขียดจะหน้าหน่อย ไป
ไปครับเราไปดูเดี๋ยววันหลังค่อยมาใหม่
ไป ไปแล้วพ่อพามาใหม่ไปเดี๋ยววันหลังเราค่อยมาใหม่
แล้วแต่งตัวสวยๆมา ไป
แต่งตัวมันเด็กเกาหลี
อืมเดี๋ยวแต่งตัวแบบ วันนี้มาดูเฉยๆก็เลยแต่งตัวไม่สวยอารมณ์
อ่ะลงลง
เดี๋ยววันหลังมากินข้าวด้วย พาย่ามาไหม ฮะ คุณพรุ่งนี้ได้ไหม
พรุ่งนี้อะไร ฮะ พรุ่งนี้ไม่ได้มาแล้วพรุ่งนี้ก็เตรียมตัวไปโรงเรียนตัวพรุ่งนี้นะ
มันจะโต
พ่อยังไม่ได้รีดผ้าให้อยู่
เวียนหัว
พี่น้อง นี่ไงมอง มองกิน มองกินมองอยากอันนี้ก็มองแดกบอคาเฟ่
โอ้แอปเปิ้ล อันนั้นที่ไหนวะ
นี่ มันกลับมาเที่ยวญี่ปุ่นนี่แหละพี่น้อง เหมือนกับอยู่ญี่ปุ่นเลยนี่ อืม ผู้ใดผ่านไปผ่านมาทางนี้กะ เรียนเชิญนะครับเด้อ เรียนเชิญแวะ บ่แวะกินกะแวะถ่ายรูปกันก็ได้ครับ บ่บ่กินกะถ่ายรูปกันก็ได้
ยืนตรงนั้นยืนตรงนั้นอลิสอลิสยืนตรงนั้นแหละอานาไปยืนตรงนู้น
ปานเมืองน้ำพุร้อนพอดีนี่พี่น้องปานน้ำพุร้อนพอดีนี่คนน่ะมีฮอดอายพอดีนี่
ระวังตกยืนดีๆยืนดีๆหันมา
มีฮอดอาย คนก็ เริ่ม
อายิ้มหวาน
เริ่มสีเนียนแน่แล้วพี่น้องค่ำ
อายิ้ม อย่าเก่งนะยิ้มงามๆแน่
มือกล้อง
เบื่อ
มือกล้อง บ่ได้ตัวได้พี่น้องนี่เห็นบ่นี่นี่ซื้อร้านนี่เห็นบ่นี่นี่นี่ซื้อร้านนี่ เห็นเลยล่ะนี่ซื้อร้านนี่เห็นบ่นี่ นี่ บรรยากาศ เหมือนอยู่ญี่ปุ่นอยู่นะพี่น้อง นวดขนมปังเสิร์ฟ แม่ลูก สีชมพูงามบ่พี่น้องนะเบิ่งสีชมพู สร้างกันถ่ายรูป อ่ะฝากเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดผ่านไปผ่านมากก็ได้ แดกบ่คาเฟ่นี่ นะครับ อยู่ฟอไร่เพละอำเภอฟอไร่จังหวัดหนองคายครับ ผ่านไปผ่านมากกะแวะเด้อพี่น้องเอ้ย อ่าอ่าคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละครับผมขอบคุณครับ
ว่าราคามัน